โยโยโย่สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 19 นะครับผม ตอนนี้นะฮะก็อยู่กับช่องน้าป๊อป 3D นะครับผม วันนี้มีอะไรใหม่เอ่ยนะฮะ วันนี้นะครับเปิดตัวรถใหม่นะครับผมเป็นเทรลเลอร์นะครับผมมาดูกันเลยนะฮะ ว่าจะเป็นคันไหนนะครับนี่เลยนะครับผม เทรลเลอร์ปานเจริญการช่างนะครับ โมเดล 2022 เลยครับใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ เป็นอีซูซุนะครับผมกิก้านะครับ อันนี้เลยนะครับผมเป็น 12 ล้อนะครับ พาดูรอบๆชัดๆเลยนะฮะ ก็จะมีลาย paint นะครับผมลาย ของเทรลเลอร์นะครับ นี่เป็นไงเป็นไง บันไดครับ ดูรอบๆก่อนดูรอบๆก่อน นี่นะ แกะแบบอย่างใกล้เคียงสุดเลยนะครับผม <laughs> ใกล้เคียงสุดๆนะครับ ก้านะครับผมกีก้านะครับผม12 ล้อนะครับและก็นี่ครับผม มาพร้อมกับรถเกี่ยว 2022 เหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะ ก็เป็นรถอัปเกรดขึ้นมานะครับจากคันที่แล้วนะครับผมจากคัน 2020 นะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็เป็นสีของล้อครับ สีของ ล้อตัวเดินนะครับผมจะเป็นสี เขียวๆตัดเหลืองนะครับผม และก็นะครับเพิ่มอะไรขึ้นมานะครับ ก็มีสายไฮดรอลิกนะครับผมเพิ่มขึ้นมาครับให้ดูแบบ ดูสมจริงขึ้นนะครับผมแล้วก็ แก้ก็หากระบอกไฮดรอลิกตรงคอยกนะครับผมแล้วก็มีสาย ไฮดรอลิกเพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มมา มอเตอร์หม้อน้ำตรงนี้นะครับผม เข้าไปดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะอัปเกรดเป็นมอนิเตอร์นะครับผม3ตัวนะครับ <laughs> มีเปิด YouTube ได้นะครับผมช่องน้าป๊อบกับช่องพี่นนท์นะครับนี่ฮะ <laughs> โอเคนะครับภายในก็ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเพิ่มมากนะครับผม มอนิเตอร์กับเกจนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคสตาร์ทเครื่อง ระบบตรงนี้ก็เพิ่มบันไดมานะครับบันไดตรงที่ขึ้นนะครับเวลาเราจะทำงานนะครับก็คือ เรากางอุ้มครับมันจะเก็บบันไดครับผม นี่ครับกดกางอุ้มแล้วนะฮะ บันไดก็จะเก็บขึ้นนะครับก็จะเป็นพร้อมทำงานนะครับผม ประมาณนี้นะฮะเนาะ โอเคนะครับ เก็บก่อนครับย้ายรถก่อน เก็บอุ้มก่อนฮะเดี๋ยวเราจะไปเทส เกี่ยวเลยครับวันนี้นะฮะ ว่ามีอะไร บกพร่องหรือเปล่านะครับพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ นี่ก็ยังไม่เทสเลยนะครับเพิ่งจะ อัพอะไรเสร็จนะฮะ ก็มารีวิวให้ชมกันเลยนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็จะได้เห็นก็จะจ่าเลยนะฮะ ก็แก้ไปเลยนะครับทีเดียว นี่เป็นปานเจริญนะครับอัปเกรดเป็น2022ครับดูสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ รถบรรทุกของรถเทรลเลอร์ของปานเจริญเลยนะครับผมนี่เป็นไงทุกคน ดูเหล็กข้างหลังครับการลื่นนะครับ นี่สวยงามครับ สมบูรณ์แบบเลยนะฮะ ขออนุญาต ถ่ายรูปก่อนนะครับสวยๆนะครับมุมนี้นะฮะ เอาหัวลงครับนี่เป็นไงเสมอหัวเสมอกับ อุ้มด้านบนเลยนะครับผมทำให้ดูดีนะฮะ โอเค เรามาย้ายรถกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นล้อแท็กเก่าอยู่นะครับผมก็ อัปเกรดขึ้นมาหลายจุดนะครับผม เตรียมปล่อยนะครับคันนี้ ก็ลูกค้าเก่าก็ ดูประวัติก่อนนะครับ จะอัพให้ฟรีๆเลยนะผมแต่บางคนเนี่ย ซื้อแล้วเอาไปขายครับอันนี้ผมจะไม่ให้นะครับ คนที่ประวัติเสียนะครับที่มีประวัติแล้ว ผมจะไม่ให้อัพนะครับผม ก็จะตัดออกเลยนะครับ ให้คนที่ประวัติดีนะครับผมอัพฟรีๆเลยฮะ โอเคลุยกันเลย ตัวนี้เป็นล้อแท็กรุ่นเก่าอยู่นะครับผมก็จะหมุนตามแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวใหม่นี่เดี๋ยวรอ สักระยะหนึ่งนะครับผมจะ อัพปล่อยให้นะครับผมตอนนี้ยังไม่ปล่อยนะฮะ ลูกค้าเก่าๆที่ประวัติดีๆครับไม่ต้องห่วงครับมีรถใหม่ๆเล่นกันแน่นอนนะครับผม ไม่กงไม่กักแล้วนะฮะ มีเล่นกันแน่นอนครับแต่ก็ ขอแค่ รู้คุณค่าของมันนะครับผมอย่าไปแบบ ทำให้มันคนทำมันเสียกำลังใจนะครับผมก็ สนับสนุนกันไปนะครับ วิ่งไปเสียงไม่ออก <laughs> รถเทรลเลอร์นะครับวิ่งไปเสียงหายนะครับเดี๋ยวต้องทำ ระบบเสียงใหม่เลยนะฮะ ยังไม่เช็คไฟเลยครับ ไฟติดนะฮะ ไฟเลี้ยวใช้ได้ครับแต่เวลาวิ่งไปในเสียงหายนะครับเดี๋ยวผม ต้องแก้นะครับ นี่มาลงเกี่ยวข้าวนะครับข้าวนานะครับนาน้ำนะครับตอนนี้ น้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามช่องน้าป๊อป 3D ด้วยนะครับผมมีรถใหม่ๆออกมาตลอดแน่นอนนะฮะ มีตลอดทั้งปีเลยนะครับผมจนกว่าจะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม <laughs> จะทำจนกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม โอเคถึงนาแล้วนะครับ สวยงามนะครับผม กดติดตามไปเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมช่องนี้นะฮะ แล้วรถทุกคันเน้นทำเองด้วยนะครับผม เขียนโมเดลขึ้นมาเองเลยนะฮะ ก็ฝากคอร์สสอนด้วยนะครับผมถ้าใครแบบอยากทำได้เหมือนน้าป๊อปนะครับแบบนี้เลยนะครับทำ แบบนี้ได้เลยนะครับไม่กักนะครับผมเนี่ย รถเกี่ยวรถบรรทุก เทรลเลอร์นะครับทำเองมาหมดนะครับโมเดลนะฮะ ปั้นขึ้นมาหมดเองหมดเลยนะครับผม แต่มีอะไรบางส่วนที่ เป็นของ mod เก่านะครับเราก็ไม่ได้ทำนะครับอย่างพวกแคสซีนะครับผมแบบนี้นะฮะ มันไม่จำเป็นนะครับเสียเวลาครับผม เราก็ทำแค่เราที่เราจะเพิ่มมานะฮะก็แต่งนะครับ แค่นั้นพอครับ ใช้เทคนิคลดเวลาเอานะครับผมไม่ใช่เราจะทำทุกอย่างไปก็ เสียเวลาเปล่าครับเสียค่าไฟฟรีๆนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปเกี่ยวนาน้ำครับเดี๋ยว ขออนุญาตไปเปิดน้ำก่อนนะครับ กด speed ให้มันวิ่งเร็วๆหน่อย นี่เป็นไงทุกคน <laughs> โอเค ไปกดไลค์นะ ให้กด R ใช่ไหม อ๋อคลิกเมาส์ครับ <laughs> เราก็งงครับ โอเค เอ้ยลืมปิดอันนี้สักครู่นะครับมันวิ่งไวเกินนะ <laughs> เดี๋ยวขอปิด วิ่งไวก่อนนะครับ เอ้ยลุยนาน้ำกันเลยนะครับวันนี้ กลางอุ้มเดี๋ยวเรามาดูกลางอุ้มนะครับ นี่จะดูว่าบันไดมันเก็บไปด้วยนะครับ นี่เป็นไงทุกคนโอ้โหสวยงามนะ โอเคเจ้าที่เจ้าทางครับขออนุญาตลงเกี่ยวนะฮะ รู้สึกว่า หัวเกี่ยวมันจะหมุนเร็วเกินไปนะครับผม ต้องมาปรับนะครับมันเร็วมากครับเร็วเกินไปครับ <laughs> ดูไม่สมจริง ลงเลยนะครับนาน้ำด้วยนะครับ แหม นานๆจะมาเล่น19ทีนะครับผมไม่ค่อย <laughs> ว่ามันไม่ กราฟิกไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ครับไม่ค่อยอยากเล่นนะครับผมแล้วก็มารีวิวให้น้องๆดู เพื่อที่จะ ปล่อยคันนี้นะครับมาดูมุมมองภายในครับผมตั้งกล้องไว้ที่90นะครับผมมันก็เลยแบบ ดูแหลมไปหน่อยนะครับ ก็ แก้ได้ครับแก้เป็นประมาณ60นะครับองศาของกล้องนะฮะ โอเคไปดูข้างนอกดูนะ ไฟติดปกตินะครับ ดูน้ำกันเลย เอฟเฟกต์ฟางของ19มันไม่ค่อยสมจริงนะครับดูเป็นเส้นๆออกมาอย่างเงี้ย มารีวิวให้ชมนะครับกันโอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้รอช่องยอดซับเยอะๆนะครับผมก็จะแจก ทำรถแจกเรื่อยๆนะครับก็จะ ไม่ค่อยได้ ทำขายแล้วนะครับผมเพราะว่างานหลุดนะครับ ก็จะขายแค่อันที่ทำไปแล้วนะครับผมโอเคนะ ก็ ยอดซับขึ้นเยอะก็สัก หน่อยครับก็จะแจกนะครับผม ทำแจกเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แจกนะครับผมก็ ปล่อยวัดไปก่อนครับหาค่าไฟก่อนนะครับเนาะ <laughs> ต้องกินต้องใช้นะครับทำฟรีๆทำให้ฟรีๆเลยก็ ยังไม่เรายัง <laughs> มีเงินไม่พอนะ ต้องกินต้องใช้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามมันตลอดนะครับผมก็แจกไปบางคันนะครับผมคันที่ว่ามันแบบ หลุดจริงๆนะครับ ก็ จะได้ไม่ต้อง หลุดไม่ว่านะครับหลุดที่ว่าเอาไปขายต่อนะครับผมก็เลยแบบ ตัดปัญหาแบบไม่ต้องไปซื้อนะครับคนที่เอาไปขายนะครับผมก็แจกให้เลยนะ ก็สำหรับลูกค้าเก่าที่ซื้อก่อนหน้านี้ไปนะฮะ ก็รออัปเดตคันใหม่ฟรีๆเลยนะฮะแต่ผมขอเช็คประวัตินิดนึงนะครับผมว่า คนนี้เล่นแล้วยังไงครับเอาไปแลกเอาอะไรหรือเปล่าฮะ ถ้ามีในบัญชีดำก็ ตัดออกเลยนะฮะ โอเคครับ สำหรับ น้องๆที่ ติดตามมาโดยดีตลอดนะผมสนับสนุนก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากมายก่ายกองเลยฮะ <laughs> บางคนก็ดีนะครับเป็นกำลังใจให้น้าป๊อปนะครับผมก็ ทำต่อเรื่อยๆครับไม่มีคำว่าหยุดนะครับผมไม่มีติด ผมจะไม่หยุดนะครับผม จนกว่าประเทศไทยไม่มีเน็ตนะครับผม <laughs> ไม่มีคำว่ามันหลุดแล้วเลิกทำครับไม่เลิกครับ เพราะทำเพราะชอบจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องมีค่าไฟด้วยเนาะ <laughs> คอมเสียบไฟนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่ได้เสียบไฟเลยเนี่ยผมน่าจะทำแบบแจกเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะนอกเรื่องนิดหนึ่งเนาะ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาตลอดนะครับบางท่าน ก็ไป รับชมด้านทางถ่ายทอดสดนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ ทางช่องน้าป๊อป 3D นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับมาดูกันต่อเลยนะฮะ เกี่ยวข้าวนาน้ำนะครับผม ก็เป็น แมปเก่าตัวนี้ครับแมปนี้สวยแบบ อมตะครับเล่นทีไรก็ ไม่เบื่อนะครับผมก็ มีข้าวให้เกี่ยวด้วยนะครับเป็นข้าวต้นข้าวเลยนะฮะ ไรนะครับผมก็คือต้นข้าวนะ ใน22ยังไม่เจอนะครับต้นข้าวแบบนี้นะฮะ ก็สลับ เล่นไป22บ้าง19บ้างนะฮะ หลบคันนานิดนึงนะครับจุดคันนานี่จะเกี่ยวไม่ได้นะ มันจะหัวเกี่ยวมันจะไปโดน เนินคันนาครับ ทำให้เกี่ยวไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น2022นะครับเนาะ ปานเจริญทุกเฮ้ยปานเจริญทูแอร์นะครับ ตัวตนของคนจริงนะครับผมเป็น2022นะ เราต้องแก้ปากเกี่ยวนิดนึงนะครับผมหมุนเร็วเกินนะครับ ก็มีบางคนที่บอกว่าทำให้มันหมุนเร็วหน่อยได้ไหมผมก็ ปรับ เร็วให้ครับพออีกคนมาก็บอกว่า มันหมุนเร็วไปครับ <laughs> ผมไม่รู้จะตามใครครับทีนี้เดี๋ยวผมเอาตามที่ผม ชอบแล้วกันเนาะ ผมคิดว่ามันเร็วไปนะ มันดูแบบไม่สมจริงเท่าไหร่นะ ไม่สมจริงยังไงอะไรก็เราเอาแค่มันมองแล้วมันสบายตาครับเนาะ อย่าไปจริงจังมากมายนะฮะ มันก็เป็นแค่เกมนะครับผม <laughs> รถจริงว่าไปอย่างครับ แต่อนาคตไม่แน่นะครับน้าป๊อปทำรถจริงแน่นอนนะครับผม รอยอดซับสัก1 ล้านก่อนนะครับผม <laughs> ทำรถจริงแจกนะครับผมโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น <laughs> เวอร์ไปเปล่าครับ ไม่เวอร์ไปครับ ทำรถบังคับแจกดีกว่าเนาะครับ รถบังคับรถเกี่ยวบังคับนะครับผม นะฮะ <laughs> ว่ากันไปว่ากันไป โอเคก็มาต่อเลยนะครับผมนาน้ำวันนี้ครับ ปานเจริญการช่าง 2022 นะครับผมบายนะบ๊อบ 3D นะฮะคันนี้อัปเกรดนะครับผมจาก ตัว 2020 นะครับ ก็มีอะไรเพิ่มหลายจุดนะครับ พยายามเก็บรายละเอียดลงให้เยอะที่สุดนะครับผม ก็จะไม่สุดแค่นี้นะครับ มีเวลาว่างก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับผมเอาให้สุดไปเลยนะ เอาแบบว่า เพิ่มน็อตให้เต็มนะครับผมน็อตที่เต็มแล้วก็ใส่ให้เต็มกว่านี้นะ <laughs> อันนี้ก็เกินไปฮะ นี่ลืมแก้ความจุนะครับผม จะได้แค่ประมาณ 5,000 นะครับผม ผมจะแก้ไปเป็น 10,000 นะครับผมเวลาเกี่ยวทีนึงก็ มันดูแบบพอดี ไล่เลี่ยกับรถจริงนะครับผมไม่เต็มไวเกินนะ อันนี้รอบเดียวก็เนี่ยน่าจะไม่ถึงรอบไม่ถึงฝั่งนู้นครับดูจากทรงแล้วฮะเต็มก่อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ต้องแก้ไว้ครับ จดไว้ก่อนนะครับ แก้อะไรผมก็จะจดไว้นะครับกันลืมนะครับผม ถ้าไม่จดไว้นี่ลืมแน่นอนนะไม่ได้แก้แน่นอนนะ ก็ใครสนใจที่จะเรียนทำมอดนะครับผมก็ สอบถามทางเพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม สอนตั้งแต่ปั้นโมเดลนะฮะ สำหรับที่คุณแบบชื่นชอบจริงอยากทำเองจริงครับแบบอยากทำอ่ะเห็นแล้ว อยากทำเองนะไม่อยากซื้อนะฮะประมาณนี้ครับผมก็ ติดต่อทางเพจล่างคลิปได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็รับสอนในดิสแล้วนะฮะ สอนส่วนตัวได้นะครับผมแต่ราคาก็ คุยกันก่อนได้นะครับผมจะเริ่มสอน เริ่มสอนแล้วนะฮะแต่ต้อง เป็นเวลาว่างนะครับผม ช่วงเลิกงานเลยนะฮะ ก็อยากเป็นจริงๆนะครับผมอยากจริงๆก็ คุยกันก่อนได้นะครับ ว่าจะอยากทำประมาณนี้ราคาเท่าไหร่เงี้ยคุยกันก่อนได้ครับ บางคนก็มีพื้นฐานมาแล้วเนาะอยากรู้แค่นิดหน่อยครับผม ก็จะ ให้ราคาประมาณ เท่าที่อยากรู้นะครับผมถ้ามีพื้นฐานมาแบบประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ ขาดแค่เทคนิคนิดหนึ่งนะครับผมก็ มาคุยราคาคุยอะไรกันได้นะครับผม ไม่ว่ากันเนาะ อยากให้ทุกคนมี ความสามารถมีฝีมือครับทำเองนะครับผมภูมิใจกว่าเนาะ แล้วก็อยากจะขายอยากจะแจกอะไรก็ เป็นเรื่องของเราแล้วพอเราทำเองเนาะไม่มีดราม่าครับผมแน่นอนนะโอเคนะ ก็ ถ้าเราทำบ่อยๆแจกบ่อยๆครับก็ ช่องของคนที่ทำคนนั้นก็อาจจะโตนะครับผมได้เงินทาง YouTube นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมา กลัวงานหลุดนะครับผมเพราะ เราแจก YouTube แล้ว คนที่จ่ายตังค์เป็น YouTube นะครับผมไม่ใช่คนที่โหลดนะครับ ก็ มันมีวิธีฝากมอดในเว็บแล้วก็ มีคนโหลดไปมันก็จะ เป็น point คะแนนของเราครับแล้วก็ไปแลกเป็น เงินได้นะครับผมนี่ก็ เดี๋ยวจะรวมไว้ในคอร์สนั่นเลยนะฮะ ทำขายออนไลน์ทำลงแจกในเว็บครับผมฝากมอดนะฮะ ครับก็แจกกันเลยนะครับผมถ้ามีคนเข้ามาโหลดของเราเยอะนะฮะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ครับ ปล่อยทิ้งไว้สักปีหนึ่งครับแล้วค่อยมาเข้ามาดูครับ จะตกใจก็ได้ครับถ้ามีคนโหลดไปเยอะนะฮะ <laughs> ปีหนึ่งได้หลักหมื่นนะก็ถือว่าเยอะนะเงินนะครับผม ถ้าน้องๆอยู่ในวัยที่ เรียนอยู่เนาะ แต่วัยทำงานก็ทำเวลาเลิกงานทำเล่นเองด้วยนะฮะ ก็ฝากเว็บ ให้โหลดด้วยนะครับผมก็จะเป็นการ สร้างรายได้เสริมนะอย่าไปหยุดนิ่งนะฮะ ไม่แน่นะครับผม ก็แนะนำกันไปนะครับ โอเคเต็มแล้วเนาะ ไม่น่าเลยครับ ลืมแก้ได้ยังไงครับเนี่ย เกี่ยวไม่สนุกเลยนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ไม่ยาวนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม กดติดตามช่องน้าป๊อปไปเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถใหม่ๆนะครับผมมา อัปเดตตลอดนะครับผม เราจะไม่หยุดนะครับ ถ้าคุณประ ยังไม่ออกนะครับผมประมาณนี้ <laughs> อันนี้ โอเคนะ นาน้ำของเราก็ รอบเดียวเนาะผม โอเคนะครับรีวิวแค่นี้นะผมเดี๋ยวไปแก้จุดที่ ต้องแก้นะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีด้วยนะครับ